นิยายรักเรื่อง ลบเหลี่ยมมังกรแต่งโดย ตา Anutta ตอนที่ 4 เรื่องของการทำอาหารไม่ใช่เรื่องยุ่งยากสำหรับพาวพิลาส ในเมื่อเธอตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะทำอาหารทั้ง5เมนู และจะทำอะไร ซึ่งป้านุชของเธอก็ได้จัดเตรียมของรอจนพร้อม เหลือแค่การปรุงรส ไม่นานอาหารรสเลิศ พอๆกับอาหารเหลาหรืออาหารชาววังก็ถูกจัดจานพร้อมขึ้นโต๊ะ ก่อนที่พาวพิลาสจะรีบขึ้นห้องเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัว อดนึกแปลกใจไม่ได้ที่โทรศัพท์หาแท็ปปี้ไม่ติด ตอนที่เขาบอกว่ามีงานโชว์ตัวก็แค่ส่งข้อความทางไลน์ สาวสวยเริ่มขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ปกติเรื่องเมาท์มอยของนางจะต้องเป็นเลิศแต่คราวนี้กลับไม่ใช่ แต่ไม่เป็นไรหรอก ในเมื่อบอกเวลานัดและบอกสถานที่แล้ว ไปถึง ก็คงแค่เปลี่ยนชุดที่ทางแบรนด์เตรียมเอาไว้ให้นั่นแหละ คิดได้ดังนั้นจึงเริ่มเก็บของใส่กระเป๋าเตรียมเอาไว้ไปแต่งหน้าแบบฉุกเฉิน หน้าพร้อม คอนแทคเลนส์สายตาสั้นพร้อม ผมพร้อมทุกอย่างก็ไม่มีอุปสรรคสำหรับเธออีกต่อไป เมื่อรถแท็กซี่มาส่งเธอยังสถานที่ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียม ซึ่งมีทีมงานหญิงรอเธออยู่ที่นั่น มาถึงก็แนะนำตัวกับเธอว่าเป็นฝ่ายประสานงานนางแบบห้อยบัตรของทีมงาน ก่อนจะอธิบายเรื่องตัวสินค้าซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้กับเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง เธอพยายามตั้งใจรับฟังระหว่างขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น ชั้นไหนเธอก็ไม่ทันได้มองหรอก รู้แค่ว่าระหว่างทางเธอไม่ได้พบเจอกับใครเลย นอกจากผู้หญิงคนนี้ที่กำลังอธิบายงานของเธอ กระทั่งการสอบถามข้อมูลที่เธอจำเป็นจะต้องเรียนรู้และชุดที่เธอจะสวมสำหรับงาน อีกฝ่ายก็ตอบอย่างเรียบง่ายว่ามีทุกสีและเธอจะเตรียม สิ่งที่เธอจะเตรียมมาก็ดีอยู่แล้ว มารู้ตัวอีกทีเธอก็เข้ามาอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งดูครั้งแรกมันก็เป็นห้องพัก สาวนักต้อนรับก็ขอตัวลงไปรับนักแสดงท่านอื่นต่อไปที่กำลังรออยู่และเธอก็เอ่ยขอบคุณอย่างมีไมตรีก่อนที่เธอจะได้พบกับ หนุ่ม ใส่สูท ผมสีน้ำตาลเข้ม ตัวเบ้อเริ่ม หน้าตาคุ้นๆแฮะ เขาจ้องมองเธออยู่ก่อน และเธอก็จำได้ เขาคือ นายบอดี้การ์ดของอิตาดากอนคนนั้นนี่ พาวพิราชยืนตัวแข็งทื่อ ขณะที่อีกฝ่ายขยับเข้าไปที่ประตู เพื่อปิดทางไม่ให้เธอหนี และหลีกเลี่ยงการจับ ต้องเธอ หรือแม้แต่จะบังคับ เข้าไปข้างในเถอะครับคุณแองเจิล คุณแท็บ ก็อยู่ด้านใน ผมไม่อยากทำให้คุณลำบากใจ อีตาฝรั่งตัวยักษ์ พูดไทยชัดเป๊ะด้วยน้ำเสียงอันสุภาพ และเธอก็ตกใจเป็นบ้า เมื่อรู้ว่าแท็บบี้เพื่อนของเธอตกเป็นเป้าหมายให้คนบ้ากาม มาใช้ให้หลอกเธอมาที่นี่อย่างไม่ต้องสงสัย นายทำอะไรเพื่อนของฉัน เธอคำราม กับอีกฝ่าย โดยไม่คิดจะเกรงกลัว อีตาฝรั่งยักษ์บิดปากนิดๆ ไม่ยอมตอบแต่หรี่ตาลงมองเธอ ที่สูงแค่ระดับจมูกของเขาเท่านั้น เธอจึงสะบัดหน้าใส่อย่างไม่ยอมแพ้ คิดไปสารพัดสารเพว่าเธอปล่อย ให้ผู้หญิงคนเมื่อกี้พาเธอมาแบบง่ายๆ โดยที่เธอไม่ทันได้เอะใจเลยด้วยซ้ำ แท็บบี้ แท็บบี้ เธอตะโกน ขยับตัวอย่างระมัดระวัง มองห้องที่ใหญ่โตหรูหรา ราวกับเป็นเพนท์เฮาส์ของใครสักคน และให้ตาย ที่นี่ไม่มีใครเลย อันที่จริง เธอเองก็ไม่ทันได้มองหรอกว่าห้องมันประดับได้งดงามขนาดไหน เพราะมัวแต่ห่วงเพื่อนสาว ได้ยินเพียงแค่นี้แหละ เธอก็ต้องตกใจเพราะแท็บบี้เพื่อนรักของเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ มือของหล่อนทั้งสองข้างถูกผูกติดอยู่กับที่วางแขน ปากก็ถูกปิดด้วยเทปกาว ขณะที่เจ้าตัวพยายามส่งสายตาและพยายามออกเสียงอื้ออ้าแต่ทำไม่ได้ เธอกลัวก็จริง ทั้งกลัวและทั้งตกใจที่ไอ้พวกป่าเถื่อนมันทำกับเพื่อนของเธอแบบนั้น เธอจึงทลาเข้าไปหาเพื่อนโดยที่ไม่สนใจใครอีกคน ที่ยืนกอดอกมองท่าทางสบายๆที่บาร์เครื่องดื่มของเขา พร้อมกับบรั่นดีในมือของเขาด้วย มือเล็กๆของพราวพิลาสค่อยๆเปิดเทปกาวบนปากของเพื่อนด้วยความระมัดระวัง เธอจึงสบถออกมาเมื่อเห็นรอยช้ำที่มุมปากของเพื่อนรัก โอ๊ยให้ตาย เธอน้ำตาซึม เมื่อเห็นเพื่อนเจ็บ เธอจึงอดเจ็บไปด้วยไม่ได้ ฉันขอโทษ ฉันถูกบังคับแกก็เห็น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เธอกอดเพื่อนรักก่อนจะขยับมือลงไป เพื่อแก้มัดให้อีกฝ่าย ถ้าเป็นผมจะไม่ทำอย่างนั้น เสียงทุ้มดังกังวานทำให้พราวพิลาสหันไปมองคนที่ส่งเสียงมาจากบาร์เหล้า และเธอก็เห็นเขา นาย เธอคำรามออกมาด้วยความแค้น ทำไมคุณต้องทำร้ายเพื่อนของฉันด้วย แม้จะกลัวแต่ก็ยังอวดดีต่อตาต่อปากกับเขา เขาพยักหน้านิดๆ ยินดีนะที่คุณยังจำผมได้ เธอคำรามขู่ต่อไป ก็ต้องจำได้สิ ก็นายเป็นคนบ้ากาม ชอบใช้ความรุนแรง เขาหัวเราะ <laughs> ช่วยไม่ได้ ก็เพื่อนเธอไม่ให้ความร่วมมือ ทั้งที่ขอกันดีๆ ดันมาต่อยคนของฉัน แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ พราวพิราชหันกลับมามองหน้าเพื่อนที่ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ถึงแม้จะเป็นจริงดังนั้น เขาก็ไม่น่าจะต้องทำกันรุนแรง อีกอย่างเขาเป็นฝ่ายบังคับเพื่อนของเธอ แล้วมันจะผิดอะไรในเมื่อเพื่อนของฉันจะปกป้องฉัน เพื่อนของฉันยังมีอารยธรรมมากกว่าคุณอีก ที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ โดยไม่คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยอมหรือไม่ เธอต่อว่าเขาสีหน้าท่าทางเอาเรื่องในแบบที่ว่าพร้อมจะตายกันไปข้างหนึ่ง เขาจึงหัวเราะเบาๆ ก็อย่างที่บอกแหละแม่มดน้อย ผมมีข้อเสนอให้คุณ มันแฟร์ นอกจากคุณจะไม่ได้ แต่คุณยังประจานผมจนเสียหายๆ คุณเริ่มก่อนนะ ไม่ใช่คุณหรอกเหรอที่หักหน้าผมในคืนก่อน แล้วมันจะแปลกไหมที่ผมจะแค้น เขาพ่นลมออกจากจมูกเพราะยังจำสีหน้าของแขกและใครต่อใครที่มองเขาในโรสคลับราวกับว่าเขาเป็นคนบ้ากามอย่างที่เธอกล่าวหาเขาจริงๆ ก็แค่บอกมาว่าคุณอยากได้อะไรแค่นั้นสาวน้อย ผมก็พร้อมจะให้คุณได้ทุกอย่าง ไม่เห็นต้องเล่นตัวขนาดนี้ หน่อย เขานี่มัน เธอเม้มปากสีสด เดินเข้าไปหาเขาอย่างไม่กลัว เอาข้อตกลงของคุณไปลงนรกซะ ฉันบอกว่าไม่ก็คือไม่ ฉันมีศักดิ์ศรีมากพอ และฉันจะไม่ยอมนอนกับคุณ ไม่ยอมเป็นของคุณแค่เพียงเพราะอะไรอะไรที่คุณจะเอามาฟาดหัวฉัน มันเข้าใจยากตรงไหนฮะ ตาโตๆถลึงใส่เขาอย่างไม่ยอมแพ้ เขาจ้องมองเธอด้วยความแปลกใจ ในขณะที่มีสาวๆมากมายยอมขึ้นเตียงกับเขา บางคนถึงกับไม่ขออะไร ก็ยังมี แต่เธอกลับไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา ทั้งที่เธอก็รู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาที่จับต้องได้ทั่วๆไป เขาบิดปากนิดๆ ส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อหู ทำไม แองเจิล เธอยืดคอเต็มความสูง แม้จะต้องเงยหน้าสบตาเขา ฉันเกลียดการบังคับ ฉันเกลียดผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเป็นเพียงของเล่น และเกลียดการขายศักดิ์ศรี ฉันยอมอดตายดีกว่าเป็นนางบำเรอของคุณ เธอชี้นิ้วจิ้มที่อกของเขาแรงๆ คุณมันน่ารังเกียจ ดวงตาของเขาแข็งกร้าวขึ้นมาทันที เธอเอาแต่ต่อว่าเขาตั้งแต่มาถึง ทั้งที่เขาก็ให้ทางเลือกกับเธอสารพัด ขออะไรเขาก็จะให้ สุดท้ายเขาก็น่ารังเกียจสำหรับเธออยู่ดี จะมากไปแล้วนะแองเจิล เขาคำราม ดึงข้อมือของเธอแต่เธอสะบัดออก แต่ทว่าฝ่ามือหนากลับบีบรุนแรงมากยิ่งขึ้นและไม่เปิดโอกาสให้เธอถอยหนีเขาไปไหนได้อีก เขาไขว้ข้อมือของเธอไปทางด้านหลัง ของตัวเธอเองขณะที่เขาก้มลงมาเพื่อจ้องตาเธออย่างมาดหมาย มันจะอะไรนักหนาก็แค่เป็นผู้หญิงของฉันมันน่ารังเกียจตรงไหนให้อะไรก็ไม่เอา และยังมาชี้หน้าด่าผมชอดชอดชอด ผมก็มีความอดทนนะคุณ เขาพูดใส่หน้าเธอพยายามอย่างยิ่งไม่ให้แสดงความรุนแรงออกมาและทำให้เธอเจ็บไปมากกว่าเดิมทั้งๆที่ปกติเขาไม่เสียเวลาต้องเกลี้ยกล่อมใครนานๆเธอทำเสียงเชอะก่อนจะบิดปากจิ้มลิ้ม ก็ใครใช้ให้มายุ่งกับฉันล่ะ ฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการ เขาก้มลงมาใกล้จนปากแทบจะชนกับปากของเธอ มือของเขาก็รวบร่างของเธอจนชิดร่างกายของเขาจนเธอนึกหวั่น สายตากลมโตเริ่มหวาดหวั่นหัวใจของเธอ เริ่มเต้นรัวแรงด้วยความหวาดกลัว และความใกล้ชิด พอเริ่มตระหนักว่าเธออยู่ในสถานที่ของเขาและให้ตายเธออยู่ในอ้อมแขนของเขา แต่ผมจะเอาใคร แต่ผมจะเอาใครจะทำไมดูสิว่า เธอจะขัดขืนฉันได้ไหม อย่างน้อยฉันก็มีของเดิมพัน เขาเหล่ตามองไปทางเพื่อนรักของเธอที่ได้แต่นั่งมองตาปริบๆโดยไม่มีทางต่อสู้แววตาของเพื่อนที่ส่งมามันทำให้เธอใจหายแม้เธอจะไม่เอ่ยว่า เขาจะทำอะไรเพื่อนของเธอแต่เธอก็มีคำพูดอันเจ็บแสบที่พร้อมจะมอบให้กับเขา ไอ้หน้า ยังไม่ทันจะได้ด่าปากจิ้มลิ้มก็ถูกปิดด้วยปากหยักหนาของเขา รสชาติที่เธอยังจำและรู้สึกได้ว่ามันแปลกขนาดไหนและมันสร้างความหวานล้ำยังไงแต่มันไม่ได้ทำให้เธอเคลิบเคลิ้มนอกจากจะดิ้นและปฏิเสธเขา แม้มันจะเป็นการสัมผัสที่พร้อมจะแผดเผาเธอยิ่งดิ้นก็ยิ่งอยู่ในอ้อมแขนที่แสนจะแข็งแกร่งของเขา ร่างอวบ อิ่มบดเบียดกับร่างกายกำยำอันทรงพลัง จนเกินจะยับยั้งชั่งใจเขาเลือกที่จะแบกเธอขึ้นบ่าเพราะไม่อยากให้ภาพบาดตา เพื่อนรักของเธอที่นั่งมองตาปิบๆและเธอก็ดิ้นอย่างกับอะไรดีเธอส่งเสียงกรี๊ดกรี๊ดทุบหลังทุบไหล่เขาดังอักอัก เข่าของเธอกระทุ้งกระแทกอกเขาจนเขาคำรามลั่นและต้องตีหนักๆด้วยฝ่ามือของเขาลงบนสะโพกของเธอหนักๆแทน กว่าที่เขาจะโยนเธอลงบนเตียงนุ่มในห้องนอนของเขา แสงไฟสีส้มอ่อนยวนตาภาพงดงามของเธอบนเตียงดูจับใจแม้ว่าเธอจะยังดิ้นรน เขากดแขนของเธอไว้แนบบนเตียงมองใบหน้าหวานในกรอบผมสีดำที่กระจายกระจัดอยู่โดยรอบบนเตียงสีแดงเพลิงของเขาช่างงดงามมีเสน่ห์ยิ่งนัก เขาใช้เข่าทั้งสองกดขาของเธอไว้ไม่มีทางให้เธอปฏิเสธเขาได้ เขาจะต้องได้เธอจะว่าไปแล้วนะฟรีก็ดีเหมือนกัน แลกกับที่ฉันไม่เอาเพื่อนของเธอไปฆ่าหมกป่ายังไงล่ะ เขาจงใจจะกวนประสาทเธอซ้ำร้ายยังหัวเราะ ให้เธอรู้สึก ทั้งโกรธทั้งแค้นไอ้คนร้าย ไอ้คนเลวไอ้บ้ากามไอ้ และเขาก็ใช้วิธีเดิมปิดปากของเธอซ้ำโดยไม่เสี่ยงที่จะสอดลิ้นเข้าไปเพื่อเปิดโอกาสให้เธอกัดเขาได้ และเขาก็ไม่อยากบาดเจ็บถึงขั้นพูดไม่ได้ไปตลอดชีวิต เสียงเล็กยังคงลอดออกมาเพื่อประท้วง จากปากอวบอิ่มที่เริ่มบวมเพราะการถูกบดขยี้ซ้ำๆอย่างหนัก เขาจงใจเม้มริมฝีปากอิ่มของเธอขบเบาๆยิ่งทำให้เธอแทบจะคลั่งกับการหยอกล้อของเขา เข่าทั้งสองของเขาเริ่มแทรกระหว่างขาเดียวเธอถีบแต่ยังไงมันก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย เขาเอาชีวิตเพื่อนของเธอมาต่อรองกับเธอและเธอก็ไม่ยินยอมให้เขาทำอย่างนั้นแน่ๆเมื่อเขาถอนริมฝีปากออกและไล่จูบลงไปที่พวงแก้มนุ่มหอมไล่ลงมาที่คางลำคอไม่สนใจว่าเธอจะต่อต้าน และด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย ปลายลิ้นสัมผัสแอ่งที่ประจรตรงร่องกระดูกไหปลาร้าเห็นอกอวบๆกระเพื่อมตามแรงหายใจหอบๆยิ่งน่ามอง น่าลิ้มลอง เขายิ้มเจ้าเล่ห์อย่างหมายมาดกระซิบปนคำรามที่ริมหูนุ่มเบาๆ แม่มดน้อยของฉัน มาสนุกกันดีกว่า ยังไงฉันก็ต้องตอบแทนเธออย่างงดงาม จนกว่าเธอจะพอใจนั่นแหละ พูดจบก็หัวเราะ ในลำคอ ใช้ฟันขบติ่งหูนุ่มๆเบาๆ ผ่านให้เจ้าของขนลุกขนชัน ก่อนที่เขาจะจูบลงบนเนินอกอิ่มๆ จนเธอรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมา เขาทิ้งรอยแดงเอาไว้หลายรอย เหมือนจงใจจะประทับตา เขาจงใจตีตราจอง ไม่ถามเธอสักคำว่าเธอพอใจหรือไม่ที่จะได้เขาเป็นเจ้าของ ข้อมือเล็กๆทั้งสอง ถูกรวบด้วยมือข้างเดียวของเขา ในขณะที่เขาก้มลงตีตราจองเนื้อนุ่มๆ ที่พ้นจากขอบชุดเดรสที่เธอสวมอยู่ มืออีกข้างก็ทำหน้าที่จัดการกับสิ่งกีดขวาง เพื่อให้ริมฝีปากร้อนทำได้ตามใจ จนธรรมชาติที่แสนร้ายกาจสร้างความปั่นป่วนให้อารมณ์สาวที่ไม่เคยได้สัมผัสกับสิ่งเร้านอกจากการบังคับ ซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับเธอ ความโหดร้ายที่ยังคงฝังใจ พ่อแม่ที่ถูกฆาตกรรมในบ้านที่แสนอบอุ่น พวกมันจับเธอมามัดตรงกลางบ้าน เธอมองเห็นพ่อกับแม่ถูกตบตี เพราะพวกมันอยากได้ข้อมูลบางอย่าง และเมื่อมันไม่ได้ พวกมันก็ตัดสินใจปลิดชีวิตของพวกท่านก่อนที่พวกมันจะลากเธอออกมา และพยายามจะล่วงละเมิด ทั้งที่ตอนนั้นเธอยังอายุไม่ถึง 16 ปี มันเลวร้ายมาก แม้จะมีคนช่วยเธอเอาไว้ทัน แต่มันก็ยังคงฝังใจเธอ และเขากำลังจะทำให้เธอปั่นป่วน จนไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงที่น่าเชื่อถือได้ นอกจากความขยะแขยงที่พวกผู้ร้ายต้องการจะฆ่าเธอทั้งเป็น หมดแล้วศักดิ์ศรีที่เธอมี มันเคยเลวร้ายที่สุดในชีวิต แม้เธอจะถูกช่วยเหลือไว้ได้ก่อน แต่เธอก็ต้องบำบัดอยู่เกือบ2 เดือน จนแทบใช้ชีวิตอย่างปกติไม่ได้ ร่างที่เคยกระเสือกกระสนดิ้นรนจึงนิ่งอึ้ง ดวงตากลมโต เบิกค้าง อาการของเธอทำให้คนที่อยากเป็นเจ้าของ อาการของเธอทำให้คนที่อยากจะเป็นเจ้าของของเธอใจจะขาดถึงกับชะงักงันด้วยความแปลกใจ มังกร ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองใบหน้างดงาม ที่ตาเหลือก มองตาค้าง เขาขมวดคิ้วนึกแปลกใจกับอาการตาโตๆที่เธอเอาแต่จ้องโคมไฟคริสตัลทรงกลมที่ห้อยอยู่กลางห้อง ร่างกายของเธอแข็งค้าง มือเล็กๆของเธอหงิกงอผิดรูป และปากอวบอิ่ม ที่เคยเป็นสีเชอรี่ ตอนนี้กลับซีดเผือด ก่อนที่เขาจะอุทานออกมาเมื่อเห็นเลือดไหลจากริมฝีปากของเธอ หาเอ้ย อะไรวะเนี่ย มังกรสบถออกมา เมื่อไม่เคยพบเคยเจอกับอาการชักเกร็งก่อนที่เจสจะรีบทลาเข้ามา เจ้านาย ก่อนที่เขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มังกร ก็ได้แต่มองภาพของนางฟ้าตัวน้อยที่กอดเพื่อนรักของเธอเอาไว้ เจ้าหล่อนร้องไห้เหมือนเด็กเล็กๆที่ถูกรังแก จนเขาได้แต่ทำอะไรไม่ถูกกับภาพที่เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาได้กลายเป็นปีศาจไปเสียแล้ว ทั้งที่เคยทะนงตนว่า ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนปฏิเสธเจ้าแห่งเซ็ก แต่เธอกลับ ทำให้เขา รู้สึกว่าเขาคือปีศาจบ้ากามอย่างที่เธอเคยกล่าวหาเขาเอาไว้จริงๆ จบแล้วนะคะ ลบเหลี่ยมมังกรตอนที่ 4 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขอพูดเร็วๆเลยก็แล้วกัน วันนี้ลงได้2คลิปนะคะ ก็จะมีคลิปตอนเที่ยงกับตอน6โมงเย็นเนาะ ถ้าไม่ติดอะไรนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับว่า ถึงแม้จะไม่มีคนถามนะคะ แต่ตาก็จะบอกไว้ก่อนเนอะ เพราะว่าคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆ จะคิดว่า ตาเสียงเบา อันที่จริงตาไม่ได้เบานะคะ ตาก็ใช้เสียงปกติเลยเนาะ ออกแต่ตะโกนด้วยซ้ำเนาะ เพียงแต่ว่าแอปมันทำให้เสียงเบาค่ะ แล้วก็ใครที่ถามว่า มีกี่ตอนนะคะ ตาว่าต้องมีคนถามอยู่แล้วแหละ ตาก็จะบอกทุกคลิปแหละว่าไม่ทราบค่ะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันนะ ตาว่างตอนไหนก็เขียนตอนนั้นค่ะ เพราะว่าตามีงานประจำนะคะ มาเขียนนิยายเป็นงานอดิเรกนะคะ เขียนวันต่อวันเนอะ เพราะฉะนั้นตาไม่ได้เขียนทำเป็นหนังสือนะคะ ตาเขียน เพราะใจรักเนอะ ก็เขียนเท่าที่จะเขียนได้ เอาเวลาพักผ่อนมานั่งเขียน คลิป มานั่งเขียนนิยายเป็นตอนๆ ให้คุณได้รับฟังนี่แหละค่ะ <coughs> น้ำใน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ละค่ะ ตาทำงานคนเดียวเนาะ มีแค่นี้ละค่ะ มีปากกากระดาษเนาะ มีเสียงพากย์ มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องสมอง นะคะ ตาก็ทำงานเนาะ ทำงานในแบบนี้แหละ ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปของตาทุกคลิปนะคะ ก็เป็น คลิปที่ฟังได้ฟรีเลยเนาะ อยากเข้าไปฟังเรื่องไหน เข้าไปดูง่ายๆเลยค่ะ ใน playlist ในช่องของตานะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ ฟังได้ทุกคลิป แค่ คุณแค่ จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วย จ่ายเงินเดือนคืออะไร คือ ตา <coughs> ตาก็เปรียบเสมือนลูกจ้างของคุณนะคะ ตาทำงานให้ YouTube ก็ได้รายได้มาจากคุณ ได้มาได้ยังไง ก็ได้จากการที่คุณดูคลิปของตาเนาะ แล้วก็ดูโฆษณาให้ YouTube นะคะ นั่นแหละ คือการ จ่ายเงินเดือนให้ YouTube และ YouTube ถึงจะเอามาแบ่งกับตาอีกทีนะคะ นี่คือเงินเดือนของตาจากคุณค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นตาก็เหมือนเป็นลูกจ้างอะค่ะ ก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยกันแล้วกัน เพราะถ้าไม่มีตาก็ไม่มีจ่ายเงินไปจ่ายหนี้สินนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ตาก็ เอาภาระนั้นมาเป็นของตาแล้วนะ ก็คือไม่รบกวนทางบ้านแล้วนะคะ ตาก็ทำเท่าที่จะทำได้เนาะ ก็ขอให้คุณช่วยเหลือ เพราะคุณก็แค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตาใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เป็นดังนั้นเลยตาขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ คอมเมนต์อะไรมาคุยกันได้นะคะ ในช่องของความคิดเห็นเนาะ ตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็ จะพยายามตอบให้ได้นะคะ อย่างน้อยตาก็กดหัวใจให้เนาะ เพราะตายังไม่แน่ใจเลยค่ะ เพราะว่าตาได้นอนน้อยมากเลยเนาะ ก็ขอบคุณเอาไว้ก่อนล่วงหน้ากันแล้วกันนะคะ ตายังคงฝากนิยายในช่องแมวนะคะ มันเป็นนิยายแปลเนาะ ตาไม่ได้เอาไว้นานนะคะ ตาฝากด้วยเนาะ ตาเพิ่งจะได้แค่6เหรียญนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยดูช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาทีนะคะ เพราะว่าตาไม่เอาไว้นาน เรื่องนี้มันสนุกนะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ชินกับนิยายแปลเนาะ ก็ยังไงก็ช่วยฝากด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเนาะ ชอบก็กดไลค์นิยายของตานะคะ กดไลค์กดแชร์ เนาะ แล้วก็ เพื่อนที่เข้ามาใหม่ๆ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่รักษาสุขภาพของคุณด้วย รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ